สวัสดีครับ พบกับ Rockman X DiVE ในตอนที่ 40 กันนะครับ ครบ 40 ตอนแล้วนะครับผม เราจะมาลุย Story Mode นะครับ รถไฟทหารกันครับ มี 2 ชิ้นนะครับผม มา เรามาลุยกันเลยครับ
まとめて相手してあげる。お願いします。
ผมจะเอา layer ไปเก็บเลเวลนะครับผม แต่ว่าอาวุธเนี่ย นะครับ มา น่าจะพอสู้ได้นะครับตอนนี้
参ります。
มาดูเนื้อเรื่องกันครับ ที่นี่คือรถไฟทหารเป็นด่านใน Rockman X4
頑張ってくださいね。
แล้ววันจะตกจากรถไฟล่ะฉันจะนำทางคุณเอง นะครับลิโก้ก็แนะนำทางนะครับผม โอ้ ศัตรูโจมตีค่อนข้างแรงนะ โอ้โหหลักหมื่นครับ หลักหมื่นหลักหมื่น ถือว่าโหดใช้ได้เลยครับศัตรูตอนนี้ตีแรงมากครับ ประมาณว่าแป๊บเดียวนี่เลือดผมหายไปเกินครึ่งหลอดแล้วนะครับ ชิ้นแรกอยู่นี่ครับ เจอ1ชิ้นแล้วครับ ผมจะใช้คอนเซปต์เดิมนะคือ ถ้าจะเอา3ดาวยอมตายแล้วก็คุ้มนะครับ เพิ่งเห็นว่าศัตรูใช้ Air Buster เนี่ย ไอ้พวกลูกกระจอกเนี่ยใช้ปืน Air Buster ครับ แต่ทำไมกระสุนมันยิงได้3นัดวะ เนาะโกงนะเนี่ย ขอดูภารกิจนิดนึงนะครับ เลือดมากกว่า 30% แล้วก็300 วินาทีนะครับ งั้นแปลว่าผมต้องยอมตายแน่นอนนะครับมีโอกาสยอมตายสูงมาก เอ้าผ่านแล้วเหรอ ตายแล้วถึง 30% ไหมเนี่ย โอเคผ่านครับ แล้วก็ เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมทำสรุปอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของ เม็ดม่วงนะครับผมขอลุยยาวๆทีเดียวเลยครับ
頑張ります。
เพื่อความรวดเร็วนะครับผมจะได้ไม่เสียเวลากับผู้ชมด้วยนะครับอันไหนเจอผมก็จะเก็บเลยอันไหนไม่เจอไปลุยกันตอนทีเดียวเลยครับ
参ります。
เดี๋ยว อ๋อผมใช้อันนี้นี่หว่าผมใช้มาผิดอาวุธนี่หว่ามีหน้าทำไมรู้สึก มันแปลกๆ คือมันไม่มีกระสุนน้ำแข็งติดตามตอนทุกทีไง ผมใช้ไปตัว defense ป้องกันค้างอยู่นะครับ เฮ้ยเม็ดม่วงหล่นตรงนี้เลยเหรอ แล้วยังไงล่ะบังคับเก็บยังไงเนี่ยอย่างนี้ แล้วก็ตายเหรอ อ้าว คืออะไรบังคับให้ตายไม่ใช่หรอกมั้ง ถ้าเป็นภาพปกตินี่ตรงนี้จะสามารถเหยียบได้ด้วยนะครับ อันนี้ทำลายได้ป่าวะ อ้าว ตายแล้วกดผิด หรือว่ามันกระโดดแล้วแดดได้อ้าวได้2อันแล้วครับ มีซ่อนอยู่ใน monster ตัวนึงนะครับหุ่นยนต์ดีกว่าเรียก monster แปลกๆ น่าจะผ่านตรงนี้แหละจบตรงนี้แหละ จบพอดีครับ เหมือนฉากครึ่งทางของตอนเล่น Slash Bestio เลยนะครับผม ก็จบประมาณนี้นะครับ เจอไป2อันฮะครบป่ะไม่รู้นะครับผม ไม่ครบนะครับนี่ครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวกลับมาเก็บทีเดียวฮะเพราะว่าไม่งั้นคลิปจะยาวครับ บอสกลางทางครับมา โปรดรอก่อนด้านหน้ามีปฏิกิริยาของข้อมูลอิเล็กโกล่าขนาดกลาง โอ้ปรากฏตัวแล้วรอก่อนของลิโก้แต่ยังไงก็ไม่อยากให้ถูกขัดจังหวะหรอกจริงไหมคุณผู้เล่น จริงๆเลยนะพูดจาเสียมารยาทแบบนี้อีกแล้วนี่ฉันกำลังนำทางผู้เล่นอยู่นะ ฮ่าฮ่าโทษที ไม่พูดละ ระวังเดินหน้าต่อกันเถอะด้านหน้าดูเหมือนจะมีศัตรูแกร่งซุ่มมองอยู่ โอเคครับก็เขาบอกว่าอ้าวข้างบนเลย มีปฏิกิริยาของ monster ขนาดกลางอยู่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันครับว่า monster ขนาดกลางที่เขาพูดถึงคืออะไรครับ อันนี้ทำลายไม่ได้ ถ้ามันมีของซ่อนอยู่นี่หาเลยเนี่ย นั่นสิครับทำลายไม่ได้เหมือนกันด้วย แล้วก็ผมไม่มีอมตะด้วยนี่นะผมใช้ ไอตัวดาบสายฟ้ามามันก็เลยกลายเป็น เหมือนรับ damage เต็มๆนะครับ ไม่เป็นไรฮะตายก็ตายครับตายถ้าเกิดใหม่เอา มีอันเกิดใหม่เป็น100ครับตอนนี้ อันนี้เจออยู่ชิ้นหนึ่งแล้วนะครับ น่าจะถึงบอสแล้ว อ๋อตัวนี้นี่เอง มีหน้าเรามาเป็นด่าน boss stage นะครับ นี่มันข้อมูลเอลิโกนานี่มันคือ หมอนี่คือเล็กหมอนี่คือเล็ก 2,000 ปรากฏตัวใน Rockman X3 ถึงจะรู้แต่แรกว่าเป็นแบบนี้แต่ข้อมูลต่างๆของ Rockman ซีรีส์ก็ปรับปนเข้ามาหมดจริงๆมาพูดตอนนี้ก็ไม่มีประโยชน์แล้ว คุณบิย่าคุณเองก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอความรู้สึกช้าพูดอะไรย้อนหลังอยู่เรื่อย พูดเล่นไม่ว่าใครที่บุกเข้ามาให้มุงไปข้างหน้าเลยนะ จริงๆภาพมันก็เหนื่อยครับเนี่ย ไม่เป็นไรครับก็ ท่าแจ๊บรัวของ เลเยอร์ครับแล้วก็ เพิ่มเลือดฮะแล้วก็นี่ครับ จริงๆศัตรูค่อนข้างอึดนะเนี่ย จะโจมตีเราไม่แรงฮะ เทียบกับ monster ในด่านแล้วตานี่กระจอกกันเยอะเลยครับ โจมตีเบากว่ากันเยอะ ตัวนี้ครับมันจะเป็นตัวที่ถ้าเราจัดการ พวกวาจูริล่ามั้งหรือวาว่าเนี่ยแหละมันจะออกมาแทนนะครับตัวนี้ เป็น boss stage แทนนะครับ
なかなかの強敵でした。
ผมก็จำไม่ได้แล้วรู้สึกจะเป็นตัวของไอ้วาจูริล่า BBFF อะไรพวกนั้นแหละครับ ใช่ไหมวะตัวนี้มันน่าจะใช่นะตัวนี้แหละนะครับไม่ก็เป็นวาว่านี่แหละที่จัดการวาว่าได้แล้วตัวนี้มาแทน อันนี้เก็บครบครับ งั้นเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อเลยครับ
お願いします。
ก็ถือว่าไม่ยากนะแต่ก็ตายบ่อยนะครับ เพราะศัตรูตามทางมันเก่งลืมเปลี่ยนอาวุธอีกแล้วครับช่างมันฮะ งั้นผมใช้เซตนี้ไปจนถึง สุดท้ายแล้วกันนะครับ มายิงใครแล้วเนี่ย ปัญหาของการเล็งยิงเองก็ยังมีอยู่นะครับ ที่ผมไม่ได้ดูว่าด่านนี้มีของซ่อนกี่ชิ้นนะฮะ แต่คิดว่าไม่น่าเยอะ คือตอนนี้ครับเฉลี่ยของ stage การหาของซ่อนนะครับมันอยู่ที่ประมาณ 2-3 ฮะ ข้างใต้นี้มันน่าเข้าไปเหลือเกินแต่มันไม่มีอะไรครับ รถเคลื่อนตัวแล้วครับ ก็มีเขาเรียกว่ามีเอฟเฟกต์แอนิเมชันนิดๆนะครับผมให้เรารู้สึกว่า มีความตื่นตาตื่นใจครับผม ฉากแอนิเมชันเคลื่อนที่อย่างนี้นี่ผมนึกถึงตอนเล่น Rockman 2นะที่เป็นบอสไอ้มังกรนะครับ เมชดากอน ตัวนั้นก็จะเป็นตัวแอนิเมชันตัวแรกๆเลยครับแต่ว่าลูกเล่นของเขาเนี่ยไม่ใช่มังกรนะมันวิ่งนะแต่ว่าเป็น ฉากเลื่อนที่ครับมังกรอยู่กับที่เดิมเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเรื่องของการออกแบบไอ้ตัวพวกนี้ครับทำให้มังกรตัวใหญ่ขนาดนั้นนะวิ่งอะภาพแตกแน่นอนครับ ก็ถือว่าเป็นความอัจฉริยะของคนออกแบบเกมนะผมยอมรับเลยนะครับเขาสามารถเอาข้อจำกัดให้เป็นความสนุกได้ฮะ แต่เสียดายในยุคนี้ครับ มันไม่มีข้อจำกัดเป็นความสนุกแล้ว นะครับ มันเหมือนกับว่าเราเปลี่ยน เทคโนโลยีมากเกินไปมันแข่งกันเอาเทคโนโลยีแต่เราไม่ได้ดึงข้อจำกัดมาเป็นความสนุกนะครับ ยังจำได้ตอนเล่นเกมพวกเกมแนว RPG แรกๆครับ มันมีข้อจำกัดเยอะมันทำให้เรามีเทคนิคอะไรแปลกๆที่เราแบบเอ้ยใช้สูตรแบบนี้จดแบบนี้อะไรแบบนี้ฮะ มันทำให้เกมมันสนุกจริงนะ ยุคนั้นนะครับ แต่ยุคนี้มัน ความสวยงามของภาพมันเพิ่มขึ้นเนี่ยครับทุกอย่างมันแข่งขันกันด้วยภาพได้ ความตื่นเต้นความเร้าใจ ของภาพมันมากขึ้น แต่ความสนุกในเรื่องของประสบการณ์มันลดลงนะครับ ทำไม 7-4 มันง่ายกว่า 7-1-2 ว่ะ ไอ้ 8-4 ก็เก็บ2ชิ้นได้เหมือนเดิมฮะอันนี้3ชิ้นครับ มาครับตอนนี้พลังที่แนะนำเนี่ยกำลังจะแซงผมแล้วครับดังนั้นผมว่าด่านสุดท้ายเนี่ยน่าจะแซงผมไปแล้วแล้วผมก็ไม่สามารถที่จะสู้ได้อย่างง่ายแล้วครับ นั่นแสดงว่า stage 6โหมดยากน่าจะยากจริงนะครับผม ไปครับ stage 6นี่เป็น stage ที่ผมเกลียดที่สุดเลยนะ ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเล่นอันนี้กันก่อนแล้วกันนะครับปึ๊บ ไม่ทำลายไม่ได้ฮะ มันขึ้นสัญลักษณ์เงี้ยแต่มันทำลายไม่ได้ มันน่าสงสัยเนาะ นะครับเนี่ยฮะแป๊บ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 เนี่ย ไม่เป็นไรครับก็วิ่งวิ่งไปฮะ โอ้ยมีวิ่งอย่างนี้มาด้วยเหรออ๋อลูกเล่นนี่น่าสนใจครับคือฉาบมันเคลื่อนที่ก็เลยเอาลูกบอลเคลื่อนที่ด้วยนะครับผมไปวิ่งเก็บของนะครับ นึกถึงด่านที่เป็น เจสติงเกรนเลยที่เป็นรถยนต์วิ่งเนาะมอไซค์วิ่งอะครับ ขับไบค์แล้วก็มันวิ่งอย่างเงี้ยนะครับผมน่าสนใจดีครับ ก็ทำลูกเล่นแบบนี้เยอะๆก็ดีนะครับผมอย่าไปเล่นลูกเล่นเดิมๆจืดๆซ่อนๆในตำแหน่งที่แปลกๆอะไรเงี้ยครับ เจอ2อันแล้วฮะเดี๋ยวดูอันที่3ครับอยู่ไหนครับ ผมว่าอยู่แถวนี้แหละแต่ว่าไม่รู้ที่ไหนนั่นเอง โอ้ย มีไหมมีไหมมีไหมข้างล่างไม่มีครับ ต้องมองดีๆนะบางทีมันแอบมาวางแบบเป็นเงาๆ นี่ผมโดนอีกทีเดียวตายครับก็ จะยื้อให้ถึงที่สุดเท่าที่ทำได้แต่ตอนนี้ตายดีกว่า มีความรู้สึกว่ากำลังจะผ่านด่าน นั้นเล่นตายแล้วเล่นใหม่น่าจะเร็วกว่าครับ อ้าวผ่านงี้เลยเหรอ งั้นแสดงว่าหาไม่เจออันหนึ่งครับ เพราะผมเก็บได้แค่2อันมีไอ้ที่มันวิ่ง ตามรถไฟมากับตอนที่อยู่ในข้างบนสุด โอเคครับก็ ดีฮะได้วนกลับมาเล่นอีกรอบหนึ่งครับ ครบอ่ะเอ้าเก็บครบตอนไหนวะจำไม่ได้เอาใหม่ไม่รู้เหมือนกันแฮะ อันนี้1ขาด2ขาด3อันครับมาครับเจอบอสครับ
お願いします。
บอสตัวนี้จะเป็นตัวอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันครับผม
参ります。
คุณระวังตัวด้วย ด้านหน้ามีปฏิกิริยาของอโมเนกาขนาดใหญ่ขนาดใหญ่แล้วครับแปลว่าไอ้บอสตัวนอติลุสแน่เลยครับ ดูเหมือนจะเป็นคู่ต่อสู้ที่ค่อนข้างแข็งแกร่งทีเดียว ตั้งสติให้ดีแล้วเดินหน้ากัน เอะก็จะให้เดินหน้าอย่างเดียวเลยครับ มาครับ โอ้ ฉากนี้ จริงๆด้วยครับนอติลุส ตัวนี้เดียวเองนะเนี่ย จะมาแก้ไขฉันใช่ไหมเจ้าหนูทั้งหลาย แต่ว่านะ ฉันต่างจากคนอื่น ฉันมาเพื่อทำภารกิจเหมือนกัน ภารกิจ เขากำลังพูดเรื่องอะไรกันเนี่ยจำได้ว่าก่อนหน้านี้ข้อมูลในโคล่าที่แก้ไขก็พูดแบบนี้เหมือนกัน พวกเธอต้องการทำให้ดีบ็อกกลับมาคืนสภาพเดิม และแก้ไขข้อผิดพลาดของโปรแกรม จึงคิดจะล้มพวกเราสินะ มาในนามความยุติธรรมของพวกเธอ ถ้านั่นคือภารกิจของพวกเธอ แล้วภารกิจของฉันคืออะไร พวกเธอเคยคิดถึงความหมายและการดำรงอยู่ของพวกเราบ้างไหม ดูเหมือนเป็นเพราะโปรแกรมที่ผิดพลาดทำให้ทุกคนพูดจาเหลวไหล ผู้เล่นระวังตัวด้วย ตอนนี้เริ่มมีเหตุการณ์ดราม่าแล้วครับ เพราะว่า ไม่รู้ใครถูกกันแน่นะครับผม สาเหตุไม่แน่ชัดงั้นเหรอ 555 ช่างไร้เดียงสาจริงๆ เสียแรงที เธอเล่น Rockman X มาตั้งนานยังจับความผิดปกติไม่ได้ ยิ่งไปกว่านั้นความผิดพลาดของโปรแกรมส่งผลให้ข้อมูลเป็นรูปธรรมขึ้นมานั้น ไม่ได้มีแค่ข้อมูล irregular อย่างพวกเราเท่านั้น ไม่เสียแรงที่เป็นโมเดลคำนวณความเร็ว เธอฉลาดมากจริงๆ แต่ดูจะพูดมากไปหน่อย จะยอมให้พวกเธอเอาข้อมูลเกมและความทรงจำอันมีค่าของผู้เล่นไปได้ยังไงกัน โอ้บีย่าเองเหรอ พวกเธอยอมให้ถูกฝังอยู่ที่นี่ดีๆดีกว่า เราจะทำให้พวกเธอเห็นความหมายของการดำรงอยู่ของพวกเรา แล้วอีกอย่างดีไม่ดีอาจจะมีคนคอยยินดีกับความผิดพลาดที่ไม่อาจแก้ไขอยู่เงียบๆก็เป็นได้นะ เหมือนกับเด็กผู้หญิงตัวสีฟ้าที่เฝ้ามองอยู่ข้างๆนั่นไง เลิกปั่นหัวคนอื่นสักที การปกป้องดีบ็อกและความทรงจำอันมีค่าของผู้เล่นมันคือภารกิจของฉัน เรื่องราวเริ่มซับซ้อนแล้วครับ ไม่รู้ว่าลิโก้เป็นตัวดีตัวร้ายนะครับผม มาเถอะผู้เล่นภารกิจเริ่มแล้ว ดูฝีมือฉัน เหรอครับ โอ้โห ตอนนี้เราไม่รู้แล้วว่าใครเป็นตัวดีกันแน่ครับผม แมนนอติลุสครับผมใน Rockman X Command Mission นะครับ หุ่นยนต์ทรงเกลียวขนาดใหญ่ที่สร้างขึ้นโดยดรแซกนักวิทยาศาสตร์เพี้ยน ตัวบรรจุ missile จำนวนมากและทั้งมือทั้ง 4 สามารถยิงลำแสงเอฟเฟกต์ที่แตกต่างกันครับ อย่าไปหวั่นครับ แทงไม่ยั้งครับ นี่ฮะตรงนี้ เริ่มใหม่ต่อเลยครับ ไม่มีอะไรครับ มันจริงมันก็เก่งแหละ แต่ว่า เรารีบเล่นครับ เฮ้ยยิงไม่โดน ยิงไม่เข้า เพราะอะไร อ้าว เฮ้ยทำไมยิงไม่เข้า เอ๊ะ ทำไมยิงไม่เข้า ยิงเข้าแล้ว เอ้า เอ๊ะตะกี้ยิงไม่เข้า อ๋อ ต้องดูตรงสีเขียวข้างบนเหรอ อ๋อ เข้าใจแล้ว โอเค คนกลัวนะเนี่ย เข้าใจแล้ว นี่ครับ ตอนนี้ครับ คือมันมีเปิดไอ้ฝานี่ไง เราไม่ได้ดูตะกี้ครับ จอมตายก่อนครับ เข้าใจแล้วครับ ไม่ได้มองนี่ยากเลยนะเนี่ย จริงๆคืออ้าวโดน damage คือจริงไม่มีอะไรเลยครับ แต่แค่ว่า มันปิดฝาอยู่ครับ ก็เป็นจุดที่น่าสนใจนะตะกี้ ตอนแรกผมไม่ได้มองไง ตายไป4ศพครับ ดูท่าว่าฉันคงมาได้แค่นี้ ความผิดพลาดของโปรแกรมทำได้แค่แก้ไขงั้นเหรอ ผู้เล่นเอ๋ยเธออย่าลืมว่าถ้าโลกนี้กลับคืนสภาพเดิม ข้อมูลเกมที่เดิมไม่ได้อยู่ใน Rockman ซีรีส์ก็ไม่ควรอยู่ภายในโลกไซเบอร์นี้ด้วยเช่นกัน เขาต้องการพูดอะไรกันแน่ เขาต้องการพูดอะไรกันแน่ เมื่อเป็นแบบนั้นแล้วเธอคิดว่าตัวละครที่เดิมไม่มีอยู่จะลงเอยด้วยสภาพไหน คนที่มันอ่านหนังสือออกวินาทีสุดท้ายจะชอบสั่งสอนคนอื่น แหมคำคมมาเชียวครับ ผู้เล่นเอ๋ยเธอฟังให้ดีโลกไซเบอร์นี้ถ้าไม่ได้เกิดความผิดพลาด เจ้าสีฟ้าสองคนนั้นที่เดิมไม่ควรปรากฏกายในโลกนี้ก็จะ เอาครับ มีความลึกลับขึ้นมาแล้วครับผม คุณบีย่าเมื่อครู่ที่พูดแบบนั้นก็หมายความว่าที่ฉันได้เจอกับผู้เล่นก็เพราะ นี่ลิโก้เธออย่าใส่ใจเลย เมื่อกี้หมอนั่นไม่ได้เป็นความผิดพลาดของเธอไอของโปรแกรมถึงได้พูดจาเหลวไหลแบบนั้น ก็คือจะบอกว่าโปรแกรมผิดพลาดก็เลยมาแบบโม้นะครับผมแต่จริงก็ไม่แน่นะครับตัวสีฟ้าสองตัวนี้น่าสงสัยนะครับผม ใช่แบบนั้นจริงเหรอ นี่ หรือเธอคิดว่าผลของการต่อสู้ร่วมกับผู้เล่นจนถึงตอนนี้ ความช่วยเหลือที่เพิ่มเข้าให้ผู้เล่นก็เป็นความผิดพลาดของโปรแกรมงั้นเหรอ สิ่งเหล่านั้นล้วนเป็นความจริงที่ไม่มีข้อโต้แย้ง ฉันเห็นผลงานของลิโก้กับผู้เล่นตั้งแต่แรกนะจะเป็นความผิดพลาดของโปรแกรมได้อย่างไรกัน คุณพูดถูก ความทรงจำของผู้เล่นกับฉันจนถึงวันนี้ จะเป็นความผิดพลาดของโปรแกรมไปไม่ได้ไม่มีทางหายไปง่ายๆหรอกจริงไหม ใช่แล้ว ถูกต้อง คุณผู้เล่นสาเหตุความผิดพลาดของโปรแกรมที่หมอนั่นพูดถึงเมื่อครู่นี้ ขอลองพูดหมอนั่นอาศัยประสบการณ์การเล่นไม้ของคุณ น่าจะรู้สึกอะไรบ้างใช่ไหมล่ะ จริงเหรอคุณรู้แล้วเหรอ จริงๆเลยนะลิโก้ฉันกลับแปลกใจที่เธอไม่รู้ได้ยังไงกัน เอ๋ทำไมถึงรู้ล่ะยังไงก็แล้วแต่เรากลับไปพักกันเถอะหลังจากนั้นต้องอธิบายให้ฝันฟังด้วยล่ะ นะครับตอนนี้เรื่องก็เริ่มจะซับซ้อนแล้วนะครับผม story เขากำลังบอกว่า ตอนที่เรามาแก้โปรแกรมอะครับ ตัวละครที่ไม่น่ามีอยู่คือ2ตัวนี้ครับลิโก้กับบิย่าเนี่ยมันมาได้อย่างไรนะครับผมแล้วก็ยังไม่พอครับยังมีเรื่องราวซับซ้อนอีกคือโปรแกรมที่มันถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยผิดพลาดเพราะอะไรนะครับผม ก็เราไม่ต้องไปซีเรียสนะครับผมเนื้อเรื่องเดี๋ยวก็จะดำเนินไปครับตอนนี้นะครับผมแล้วก็ ในโหมด6ครับโหมดยากครับผมเดี๋ยวมันก็จะมานะครับผมก็ ยังไงเดี๋ยวผม ไปตามหา ในส่วนที่หายไปก่อนนะครับผมน่าจะมีอยู่ประมาณ3อันนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับก็
報酬があるみたいですよ。
อันนี้รับของหมดก่อนฮะ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม